Omsin And Dad Channel รีวิว อันนี้ร้านบอกว่าเรืองแสงนะ ลูกสีเขียวๆ ลูกเก่ามันเป็นสีขาวขุ่น10,000 ลูก เบบี้คริสตัล6 มิลใช้กับปืนอะไรนะ
ใส่เลย
ปืน ใช้กับปืนเจลไฟฟ้า เดี๋ยวเราลองแช่น้ำให้ดูนะ น่าจะ2 ชั่วโมงก็ใหญ่แล้วมั้ง เบาเบาเบาโอ้ แล้วไง
ห้ามอยู่เนี่ยอยากรู้ว่า
เด็กปัญญาอ่อนห้ามเอาเข้าปากนะตันในลำไส้มึงขี้ไม่ออกนะ ไอ้พวกนี้มันจะไปดูดน้ำในลำไส้มึงนะ เด็กปัญญาอ่อนทำให้ประเทศไทยไม่ได้ห้ามขายเบบี้คริสตัล เป็นของควบคุมสินค้าควบคุมพิเศษ
พ่อเอาออกก็หมด
ไม่ต้องเอามีดเขี่ยหรอกเอามือพ่อนี่แล้ว อุ้ยแข็งอ๋อ
พ่อทำไมมันเหมือนเด็กเที่ยงอะ
มันจะแข็งแข็งเวลามันจะเกาะกันเป็นก้อนก้อนตอนพอมันดูดน้ำมันจะนิ่ม ประกอบด้วย H2O 90% กูว่าเนี่ยกูว่าแล้วทำไมมันเป็นเหมือนน้ำกลิ่นน้ำเกลือมันมีขุยขุยขาวๆ ผงขาวๆขุ่นๆเหมือนเกลือ เดี๋ยวรอ6 ชั่วโมงเราจะได้เบบี้คริสตัลที่ น่ารัก ไม่ถึง6 ชั่วโมงหรอกผู้เล่นชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละ ที่ แล้วเราเอาเวอร์เนียมาวัดดูนะใช่6 มิลไหมแต่ว่าร้านคนขายว่า7 มิลถึง8 มิล แต่ว่าปืนเจลเราก็เข้าได้7 มิลอ่ะ ลองดูรอมัน เต่งตึงเหมือนเต้านมเต็มที่ เฮ้ยดูดิ ดูดิยังไม่ใหญ่นะเนี่ยแม่งเอ้ยเรืองแสงและแค่ในที่มืดดูดิ สารเรืองแสงแม่งเต็มอ่ะ เราแช่แล้วนะ ประมาณ2 ชั่วโมง ร้านบอกว่าลูก ความยาวประมาณเอ้ยไม่ใช่ศูนย์กลางประมาณ7 ถึง 8 มิล ลูกขาวมันคือมากับปืนลูกขาวใน6 มิลเอาเวอร์เนียวัดนะ6 มิล อันนี้น่าจะ4 หรือ 5 มิลหรือว่าต้องแช่ให้มันนานกว่านี้ก็ไม่รู้นะ แต่เรื่องเรืองแสงอ่ะโอ้เรืองแสงดีเลยแหละดูดิ เล็กกว่าลูกขาวอีกลูกขาวนี่มากับปืนลูกขาว6 มิล ลูกเรืองแสงนี่ น่าจะ4 มิลไม่น่า5 มิลหรอก ไม่ใกล้เคียงเลยหรือว่าแช่ต้องนานกว่านี้เราลองแช่ทั้งคืนดู ลองแช่ทั้งคืนแล้วดูเรืองแสงนะเดี๋ยวเรืองแสงแล้วเอาไปยิงดูมันจะเห็นแสงไหมดูเรืองแสงนะ โอ้ แม่งเหมือนแพลงก์ตอนเรืองแสงที่หาดมันดีฟเลยอ่ะโอ้โหเรืองแสงสวยว่ะดูดิ โอ้ เดี๋ยวลองเอาไปยิง เดี๋ยวเราลองไปยิงดูนะ เนี่ยลูกเดิมของมันเนี่ยลูกเดิมที่ติดปืนมา ประมาณ7 มิลเกือบ7 มิลประมาณ 6.9 มิล 6.9 นะลูกเดิมของมัน อันนี้ลูกเรืองแสง ลูกสีใส แล้วก็เรืองแสงสีเขียว เล็กกว่านิดนึง แต่เอาไปใส่ปืนมันไม่ค่อยโหลดจากแมกกาซีนขึ้นตัวปืนเลย เมื่อกี้ประมาณเกือบ7อันนี้6กว่า น่าจะ6ครึ่งนะ ต้องไปอ่านตัวย่อยว่า6เท่าไหร่ แต่ว่ามันเกินขีด6อ่ะ เนี่ย ลูกเดิมใหญ่กว่า ลูกเรืองแสงที่ซื้อมาร้านโฆษณาบอกว่า7-8มิลเนี่ยแต่ว่ามันได้แค่6มิลกว่า เห็นไหม เดี๋ยวมาเทียบกันแบบ2ลูกดิ ดู เนี่ย เหมือนจะเล็กกว่ายังไงก็ดูเล็กกว่าเห็นไหม แต่พอเอาเวอร์เนียวัดก็เล็กกว่านิดเดียว แต่เหมือนจะเล็กกว่าสักมิลนึงแต่ว่าไม่ถึงมิล แต่ว่า สีอื่นที่ไม่ใช่เรืองแสงอาจจะใหญ่ก็ได้นะ แบบสีขุ่นแบบเดิมอย่างเงี้ยแบบสีขุ่นเนี้ย ก็อาจจะใหญ่ตามที่ร้านโฆษณา ต้องลองสั่งสีอื่นดูนะอย่าไปสั่งเรืองแสงถ้าจะไปใส่ปืนเจล แล้วพบกันนะครับ ดูมืดแล้วมาดูกระสุนเรืองแสงกัน ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยครับฟัง ยิงใส่หลังคาได้ยินเสียงอยู่นะ เนี่ย ไม่ใช่ไม่ออกไม่เรืองแสงเลย แล้วดูยิงขึ้นฟ้า เห็นเรืองแสงไหม เห็นนะ ไม่เห็นกระสุนเรืองแสงตรงไหนเลย โอ้ย ไม่เห็นเรืองแสงเลย ไอเรืองแสงอ่ะเรืองแต่ว่าเวลายิงออกไปเนี่ย ไม่เห็นกระสุนเลย โอ้ สวยงามเรืองแสงในที่มืดสวยงามแต่พอเอามาใส่ปืน ไม่สวยไม่มีแสงสรุป ใช้ใส่ขวดโหลตั้งโชว์ได้เฉย ตั้งโชว์ในห้องแล้วก็ เดี๋ยวจะลองแช่ไว้1คืนดู แล้วจะ วัดดูว่า ร้านบอกว่า7มิลถึง8มิลลองวัดดูแต่เพราะว่าน่าจะแค่4มิลมากกว่าลูกเล็กกว่ามากเลยเล็กกว่าไอ้ลูกเดิมที่ปืนให้มามากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหน